มาแล้วจ้า เหมาะกับผมผู้ชาย โอป้า แล้วก็เซ็ตทรง ผมผู้หญิงสั้นๆ ยืดผม ผมสั้นๆ ยืดโคนดัดปลายก็เอามาลบเหลี่ยมลบอะไรเนี่ยตรงโคนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวหนีบที่ดีกัน เวลางับไปต้องแนบสนิท เสร็จแล้วตัวหนีบตัวเล็กคุณสมบัติก็คือเวลาเราหนีบช่วงโคนเนี่ยค่ะ ผมสั้นๆ มันจะหนีบได้หมดเลยเห็นไหมคะ หนีบได้หมดเลยแบบนี้ แล้วก็สามารถม้วนแบบโอป้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะเสียบปลั๊กให้ดูนะคะ จาก 60 สูงสุดถึง 230 แสดงว่าผมหยิกๆก็เอาอยู่นะคะ ไม่กินผมนะคะ ต้องลื่นและไม่กินผมเห็นควันหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยหมุนแบบนี้นะคะ ในกรณีที่เราจะต้องไดฟาร่า แต่น้องๆไดฟาร่ากันไม่เก่ง ตัวม้วนช่วยได้เห็นไหมคะ ตัวม้วนช่วยได้ ม้วนออกก็ได้เห็นไหมคะ ม้วนออกก็ได้ เห็นไหมคะ สวยไหมคะเนี่ยเห็นไหมครูให้ดูเห็นไหมคะ